สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับค่ะพี่น้อง หลังจากแตกปังๆทุกวันเลยนะคะพี่น้อง บ่ได้น้อยหนึ่งก็ได้น้อยหนึ่งนะคะ ได้ให้หยุดหลุดให้ตามนะคะ พี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ อาจารย์เซียนสายลับมื้อนี้ให้ตัวเลขแนวทางมาแต่เช้าแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อวานนี้บ่ได้ให้มานะคะ พี่น้อง บ่ได้ลงช่องค่ะพี่น้อง อาจารย์บ่ได้ส่งเลขมานะคะ แต่ว่าก็ขอจากทีมงานค่ะพี่น้อง <laughs> อาจารย์เป็นหยังเมื่อวานนี่ค่ารุ่นเลขไทยอยู่กับบ่จัก <laughs> นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เมื่อวานนี่หวยฮานอยอาจารย์แตก 02 น้อยพิค่ะพี่น้อง แตกน้อยพิเศษนะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้ชม DNA กันเลยนะคะ นี่พี่น้อง <coughs> แตกแต่น้อยพิเศษเมื่อวานนี้เนาะค่ะ แต่วันนี้นะคะ อาจจะมาหมดเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ สองเด้งสามเด้งเข้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บัดนี้พี่น้อง เป็นวันที่ 2 ตุลาคม 67 เนาะ ก่อนจะไปตามตัวเลขแนวทางก็ได้เนาะ เอาฤกษ์งามยามดีมาฝากพี่ฝากน้องเฮาซะก่อนเนาะค่ะ วันนี้เป็นวันอมาวสีนะคะพี่น้อง วันนี้เป็นวันพุธที่ 2 ตุลาคม 67 นะคะพี่น้อง มันเป็นวันอมาวสีนะคะ วันจันทร์ดับนะคะ จะดับไปอยู่ 1 อาทิตย์นะคะพี่น้อง แล้วก็เรื่องการที่ว่าเป็นวันอมาวสีเนี่ยนะคะพี่น้อง วันจันทร์ดับจังซี่นะ ซ้อเขียวให้เตือนพี่น้องระวังเรื่องกับอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์รุนแรง หรือว่าอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆนะคะ ให้ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะพี่น้อง เกิดสูญเสีย เกิดเสียหายนะคะ ทรัพย์สิน ทางเข้าของเฮาเนาะพี่น้อง หรือว่าจะเป็นอุบัติเหตุเพศภัยอันใดก็ให้ระวังนะคะ หรือจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งก็จะทะเลาะเบาะแว้งแบบแรงขึ้นจังซี่นะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้เฮาอดเฮาทนเอา แนวใดพออดได้เฮาก็อดก่อนนะคะพี่น้อง อย่าไปต่อสู้ อย่าไปโต้เถียงโดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ช่วงนี้นะคะพี่น้องจะหักห้ามใจตัวเองในการซื้อสินค้าหรือว่าสิ่งของที่ไม่จำเป็นไม่ได้นะคะพี่น้อง มันเป็นอย่างไรแล้วมันเป็นความอยากได้ คืออยากได้ คืออยากซื้อแท้ว่าซั่น ความหมายเพิ่นบอกว่าให้ห้าม อย่าอำเภอใจเจ้าของ อย่าตามใจเจ้าของ อยากได้อีหยังก็เอาไว้ซะก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มันเป็นวันอมาวสี พี่น้องคงจะเข้าใจเนาะว่ามันเป็นอย่างไร แม่นบ่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ เรื่อง ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะคะพี่น้องคนเฮาเนาะ ปากจะแรงพร้อมนะคะถ้าผิดกันนี่จะแห้งสุดๆเลยเฮาแห้งไปซ้ำนี่เขาสิแห้งมายิ่งกว่านี้อีกนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์วาจานะคะไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์หรือการดุการด่ากันในเรื่องใดก็ตามนะคะพี่น้องให้เฮาหยุดณตรงนี้นะคะให้พักผ่อนหย่อนใจสักก่อนอย่าฟ้าวไปลุกลี้ลุกลนอย่าฟ้าวไปใส่อารมณ์กับเรื่องที่ไร้เหตุผลไร้สาระนะคะพี่น้อง แล้วก็ให้ยับยั้งชั่งใจในทุกๆเรื่องเลยนะคะถ้าเกิดว่าอันไหนจะเป็นเหตุเพศภัยอันไหนที่จะทำให้เราสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเรายับยั้งไว้ก่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็ วันนี้นะคะก็มีนะคะเรื่องงามยามดีก็มีอยู่นะคะ เรื่องงามยามดีก็มีในเรื่องของการ อธิษฐานจิตขอพรนะคะพี่น้องเรื่องอธิษฐานจิตขอพรขออนุญาต ขออนุโมทนาบุญขอความช่วยเหลือขอให้คนช่วยนะคะในเรื่อง ความเมตตาจิตนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทขอลงไปพี่น้อง จะไปไหว้พระไหว้เจ้าขอบนบานศาลกล่าวหรือขออธิษฐานจิตขอโชคขอลาภขอในเรื่องใดๆก็ขอได้ในวันนี้นะคะพี่น้องขอได้เลยนะคะเพราะมันเป็นเรื่องของ การ ไหว้พระขอพรนะคะฤกษ์งามยามดีเนาะแล้วก็ขอให้คนช่วยเกื้อกูลหนุนนำนะคะขอความรักขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะขอให้เพิ่นซอยเหลือในด้านใดๆก็สร้างค่ะพี่น้องเฮาขอไปโลดนะคะขอไปเลยนะคะไม่มีใครว่าอะไรขอได้ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ก็ มีเรื่องงามยามดีแค่นั้นนะคะพี่น้องแต่ว่าเรื่องงานเรื่องการซ้อเขียวก็อยากเตือนอีกอยู่กับเรื่องความรักนะคะพี่น้องเพราะวันเป็นวันอมาวสีนะคะพี่น้องวันจันทร์ดับนะคะจากนี้ช่วงหนึ่งอาทิตย์ไปนะคะพี่น้อง จะทำการใดก็ให้ระมัดระวังนะคะหนึ่งคือการทะเลาะสองเรื่องการงานนะคะระวังจะมีเพื่อนมีศัตรูในที่การงานนะคะแล้วก็จะมีปากเสียงกันการงานอย่าเพิ่งทำนะคะจะลงทุนการใดอย่าเพิ่งทำนะคะ แล้วก็การเงินให้จับจ่ายใช้สอยอย่างระมัดระวังนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะถูกคนหลอกลวงถูกคนฉ้อโกงวิชาชีพเยอะค่ะพี่น้องให้ระมัดระวังนะคะพี่น้องอย่าเพิ่งไปเชื่อใจใครให้มันมากการหยิบยืมเงินกันก็ตามนะคะจะเป็นการหยิบยืมที่ไม่ได้คืนเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ความรักนะคะความรักความเมตตาถ้ามีคู่อยู่แล้วนะคะความรักก็อย่ามีเลยอย่าไปแสวงหาเอาอีกนะคะพี่น้องให้หยุดในพ่อไปเพียงซ้ำนี่นะคะพี่น้องพอเลยนะคะความรักก็จะทำให้มันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเพราะฉะนั้นให้อยู่กันแบบใช้เหตุใช้ผลนะคะพี่น้องอดเอาทนเอาหวานอมขมกลืนก็อดเอาค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ก็ เรื่องฤกษ์งามยามดีแล้วก็การตักเตือนซึ่งกันและกัน เอาเรื่องดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮาก็เบิดไปแล้วนะคะ ก็เหลือเลขมงคลบัดนี้พี่น้อง เลขมงคลนะคะ ใช้เป็นเลข 7 เลข 3 เลข 2 เลข 5 นะคะ เลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลข 9 นะคะ ไม่ควรใช้นะคะ แล้วก็สีที่เป็นมงคลนะคะ วันนี้สีเขียว สีเหลือง สีดำนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีที่ไม่ควรใช้วันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ เลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกขวานะคะ เลือกบนเลือกล่างวันนี้ให้เลือกบนนะคะ พี่น้อง ให้เลือกบนนะคะ แล้วก็ จบแล้วสำหรับเรื่องราวดีๆของวันนี้ที่แนะนำกันนะคะ เรื่องฤกษ์งามยามดีนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งที่ตักเตือนกัน สิ่งไหนที่ควรนำเสนอ เราก็นำเสนอให้เป็นแนวทางนะคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ พี่น้อง บ่ต้อง เชื่อหลายจนงมงายนะคะ ในทุกๆเรื่องเราตักเตือนกันได้ แนะนำกันได้ เพราะมันเป็นผลดีและผลประโยชน์ให้กับเรานะคะ เชื่อก็ทำ บ่เชื่อก็บ่ทำ ก็บ่ได้ว่า ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านในเรื่องตัวเลขนะคะ เรื่องศีลธรรมก็แล้วแต่จะเชื่อบ่เชื่อ ทำดีได้ดี ทำชั่วก็ได้ดี ถ้าคนยังไม่รู้สำนึกผิดก็ได้ชั่วเหมือนกันนะคะ พี่น้อง เฮ็ดชั่วบางทีก็ได้ดี บางทีก็บ่ได้ดี มันอยู่ที่เหตุผลนะคะ พี่น้อง บางที ความว่าชั่วนี่คือการคล้ายๆกับว่า คือจั่งเฮาไปตั๋วคนเนี่ย ตั๋วผัวเฮานี่ไป ตั๋วแล้วผัวเฮาสบายใจ นี่ก็คือการทำไม่ดีแต่ได้ดีอะ ใช่ไหม แต่ว่าบางอย่างการทำไม่ดี ได้ไม่ดีกลับไปนะคะ คือการคิดปองร้ายคนอื่น สุดท้ายแทงตัวเองนะคะ แล้วก็การเว้าพื้นคน การเว้าพื้นคนจั่งซี้ก็เป็นการทำบ่ดี แล้วก็ได้ไม่ดีกลับมา คำที่เว้าพื้นเขาได้เจ้าของเบิดค่ะพี่น้อง เจ้าของได้รับเบิดทุกอย่าง นี่ก็คือการทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็ทำไม่ดีกลับได้ดี ก็ยกประโยชน์และเหตุผลให้ฟังนะคะ ส่วนทำดีได้ดี นี่คือหลักเกณฑ์สำคัญเลยนะคะ ทำดีได้ดีที่สุดเลยนะคะ ทำเรื่องใดก็ช่าง ทำดีก็กลับมาดีนะคะ แล้วก็ ฝากไว้ให้คิด <laughs> นะคะ ฝากไว้ให้คิดเพียงเท่านี้นะคะ ซอเขียวกะจะพาไปตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับต่อเลยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ซอเขียวกะเฮ็ดอัน ซุปหน่อไม้ พี่น้องกินง่ายนะคะ ซุปหน่อไม้ แล้วก็แจ่ว แจ่วนี่พี่น้อง แจ่ว แจ่วกินกับต้มบักหอยนะคะ พี่น้อง หอยปัง หอยปังนะคะ นี่ เพิ่นเอิ้นหอยปังนะคะ เดี๋ยวซอเขียวจะจิ้มหัวให้เบิ่งนะคะ หัวใหญ่ๆ งามๆ มีบ่น้อพี่น้อง หัวก็บ่ใหญ่ปานใดค่ะ พี่น้อง นี่หัวหอยนะคะ จิ้มแจ่วค่ะพี่น้อง จิ้มแจ่วแซ่บเป็นตาหน่ายนะคะพี่น้อง <laughs> นะคะ จิ้มแจ่วแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวซ้อเขียวจะจิ้มให้เบิ่ง เขาเจ้าเฮ็ดคลิปกินคือกินเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่น แซ่บเด้อล่ะพี่น้อง ซ้อเขียวกำลังว่าจะหาพาข้าว เลขอาจารย์มาก็เลยถือโอกาสเว้าเลยนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเห็นแน่ว่าความเป็นอยู่ของซ้อเขียวมันเป็นจั่งใด กินอยู่แบบง่ายๆ ค่ะพี่น้อง บ่ต้องกินยากเนาะ หอยก็บ่หยาบ พออยู่ค่ะ ช่วงนี้ยามนี้หอยขึ้นหาง่ายนะคะพี่น้อง บักหอยหาง่าย กินง่าย อยู่ง่ายนะคะ เอา DNA เฮาก็เห็นแล้วนะคะพี่น้อง เอาสมุดปากกาขึ้นมาจดโลดค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวจะอ่านให้ฟังนะคะ ซิมบักหอยหน่อยหนึ่งมีแฮงเว้าอีกแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ อ่ะ หวยฮานอยเซียนสายลับค่ะพี่น้อง 2 ตุลาคม 67 นะคะพี่น้อง อาจารย์จับคู่ให้นะคะ ไปกลับพิเศษปกติและนอย VIP นะคะ จับคู่เด่นให้ 42 49 46 19 96 นะคะ 12 16 86 52 59 56 29 และ 26 ค่ะพี่น้อง ลองพิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ หวยฮานอยค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน ได้ทุกวันฟันทุกหน่อยนะคะ ได้ให้หยุดหลุดให้ตามนะคะ บ่แม่นจะตามเอาจนทุกน้อยทุกน้อยค่ะพี่น้อง ขาดทุนเด้ เพราะเราไม่รู้จักว่ามันน้อยข้างหน้ามันสิแตกบ่แตก เฮาก็บ่รู้ ถ้าแตกน้อยนี้แล้วให้หยุดเลยนะคะ ถ้ายังไม่แตกก็ตามต่อไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง ทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับหวยฮานอยเซียนสายลับค่ะพี่น้อง 2 ตุลาคม 67 นะคะ จับคู่เด่นให้ 42 49 46 19 12 16 2 86 นะคะ ขออภัยด้วย 86 นะคะ 52 59 29 และ 26 ค่ะพี่น้อง อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ตามตัวเลขแล้วก็ขอให้รวยให้ปังกันสุผู้สุคนค่ะ มาเด้อกินข้าวนำซ้อเขียว บาดนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ